สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด EP ที่ 30 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Signature Boot ของเจ้าตัว Kylian Mbappé นะครับ Nike ได้วางคอลเลคชันพิเศษให้กับ Kylian Mbappé เปิดตัว Signature Boot ลำดับที่ 4 Nike Mercurial Superfly 8 KM Flame มาในชุดสี Light Teal Metallic Silver แล้วก็ Bright Crimson นะครับ คู่นี้เปิดตัวเมื่อวันที่ 30 ตุลาปี 2021 และจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2021 เป็นต้นไปนะครับ แรงบันดาลใจของกราฟิกและก็ชุดสีในสตั๊ดคู่นี้นะครับ Nike ได้อธิบายไว้ว่า Kylian Mbappé คือหนึ่งในผู้เล่นที่อายุน้อย และก็วิ่งเร็วที่สุดแถมยังร้อนแรงที่สุดในยุคปัจจุบันอีกด้วย และสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ที่เรามองเห็นในแวบแรกของตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยนั่นก็คือไฟ เปลวไฟที่ร้อนแรงโชติช่วงนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันยังมีรายละเอียดมากกว่านั้นเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการออกแบบกราฟิกเปลวไฟเนี่ยตามที่เอ็มบัปเป้ได้กล่าวมาก็คือ ถ้าผมสามารถเพิ่มพลังพิเศษให้กับรองเท้าคู่หนึ่งได้นะครับ มันจะเป็นเปลวไฟ เพราะเปลวไฟหมายถึงความเร็วนะครับ ใช่ครับประมาณนั้นเลยฮะ ต่อไปเรามาดูเวอร์ชั่นทั้งหมดของเจ้าตัว Superfly 8 KM Flame นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 เวอร์ชันนั่นได้แก่ตัว Elite ตัว Pro ตัว Academy แล้วก็ตัว Club มาทั้ง 4 แบบครบเซตเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูดีไซน์ทั้งหมดนะครับ ต้องขอย้ำก่อนเลยว่าในส่วนของเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ เจ้าตัวนี้ยังคงเป็นแบบเดียวกับที่เปิดตัวมาเลยนะครับ ไม่มีการอัปเกรดหรืออัปเดตใดๆ ในส่วนของเทคโนโลยีเลยนะครับ ดีไซน์โดยรวมของทั้ง 4 นะครับ จะครอบคลุมด้วยสี Light Teal หรือว่าสีม่วงอ่อนบนตัว upper ที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสี Bright Crimson หรือสีแดงส้มที่เป็นลายเปลวไฟนะครับ พร้อมกับมีลายเส้นเปลวไฟสีเงินซ้อนทับกับตัวเปลวไฟสีแดงอีกด้วย สุดท้ายก็ประกบด้วยตัว swoosh โลโก้ขอบดำที่มีขนาดใหญ่นะครับ วางตำแหน่งอยู่ที่ข้างเท้าด้านนอก ในส่วนของข้างเท้าด้านในนะครับ จะปรับเป็นลายเปลวไฟสีเงินนะครับ พร้อมกับ swoosh โลโก้ขอบดำขนาดเล็กในตัว Elite แล้วก็ตัว Pro พร้อมกับตัว Speed Wing โลโก้สีดำประกบอยู่โซนหลังของรองเท้าทั้งคู่เลยนะครับ แต่ในส่วนของตัว Academy และตัว Club นะครับจะลดความละเอียดของดีไซน์ลงเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับ swoosh โลโก้นะครับเป็นแบบสีดำทึบ และในส่วนของ Dynamic Fit Collar หรือว่าตัว Flyknit หุ้มข้อเนี่ยจะใช้เป็นสีม่วงอ่อนเช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีคุณภาพหรือว่าความกระชับนะครับมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ฉะนั้นหากใครอยากซื้อตัว Superfly 8 นะครับควรลองก่อนนะครับ เพราะว่ามีให้เลือกแค่ตัวหุ้มข้อหรือว่าข้อสูงเท่านั้นไม่มีตัว Vapor 14 นะครับ ด้านหลังของตัว Elite หรือว่าตัวท็อปนะครับจะมีโลโก้ KM หรือว่า Kylian Mbappé แล้วก็ลายไฟด้านส้นเท้า ส่วนตัว Pro เนี่ยจะตัดลายไฟออกนะครับ และตัว Academy แล้วก็ตัว Club เนี่ยจะย้ายเทคโลโก้ KM เนี่ยไปไว้อยู่ข้างเท้าด้านนอกตรงข้างหลังส้นนะครับ ต่อไปครับชุดพื้น Nike Aerotech นะครับที่ปรับจาก Generation เก่านะครับเชื่อมมาเป็นแผ่นเดียวกันเพื่อความเร็วสูงสุด แล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บอีกด้วยนะครับ ให้ดีไซน์ของตัว Elite นะครับเป็นแบบพาสใสหรือว่าแบบสีขาวขุ่นๆหน่อยนะครับ ในส่วนของตัว Pro ลงไปเนี่ยจะปรับเป็นสีตามคอลเลกชันนั้นๆเลยนะครับ นั่นก็คือจะใช้เป็นสีม่วงแล้วก็สีแดงส้มนั่นเองนะฮะไม่ใช่เป็นพาสใสเหมือนกับตัว Elite เนาะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดปุ่มของตัว Academy แล้วก็ตัว Club นะครับ จะปรับจากปุ่ม FG นะครับมาเป็นแบบ FGMG นะครับ คือมันจะเป็นแบบปุ่มผสมนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ มีทั้งใบมีดแล้วก็ปุ่มกลมนะครับ และสุดท้ายครับเป็นเรื่องของราคาครับ ตัว Elite หรือว่าตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 9,400 บาทนะครับ ส่วนตัว Pro ครับจะอยู่ที่ประมาณ 5,800 บาท Academy ครับจะอยู่ที่ 3,600 บาท และสุดท้ายครับตัว Club ครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ราคาน่าจะลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ลองไปดู เอาและนักเตะที่สวมใส่ Mercurial Superfly 8 KM Flame นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Kylian Mbappé เองนั่นแหละฮะ มีทั้งรูปตอนที่ใส่ฝึกซ้อม แล้วก็ทั้งตอนลงแข่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณรูปภาพจากเพจปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับ สรุปเพิ่มเติมครับ Nike Mercurial Superfly 8 Kylian Mbappé Flame หรือว่า KM Flame เนี่ย เปิดตัววันที่ 30 ตุลาปี 2021 และจะวางจำหน่ายในวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2021 เป็นต้นไปนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 4 เวอร์ชันนะครับ นั่นได้แก่ตัว Elite ตัว Pro ตัว Academy แล้วก็ตัว Club แบบครบเซตเลยครับ และจะมีเฉพาะแค่ตัว Superfly 8 เท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวข้อสั้นหรือว่าตัว Vapor 14 นะฮะ และในคอลเลคชันนี้นะครับ เป็น Signature Boot ลำดับที่ 4 ของเจ้าตัว Kylian Mbappé นะครับ ต่อจาก Chosen 2 ที่ X กับ LeBron James นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรานับเฉพาะแค่ตัว Signature Boot เท่านั้นนะครับ มันยังมีตัวพิเศษอื่นๆ ที่เจ้าตัวได้รับหรือว่าได้โปรโมทให้มาใส่แบบเยอะแยะมากมายนะฮะ เช่นในปี 2018 ครับ ที่เจ้าตัวได้โปรโมทหรือว่าได้รับรองเท้าสตั๊ดคู่พิเศษ Nike Mercurial 360 X กับ Virgil Abloh หรือว่า X กับ Off-White นั่นเองนะฮะ อันนั้นเราไม่นับเพราะว่ายังไม่ใช่ Signature Boot แบบจริงๆ จังๆ เนาะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ Signature Boot ของ Kylian Mbappé นะครับ ทั้ง 4 ตัวเป็นแบบ Limited Edition ทั้งหมดเลยนะครับ ใครอยากเก็บสะสมหรือคิดว่าราคามันต้องขึ้น ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Kylian Mbappé นะครับ ถือว่าเป็นทายาทต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดในส่วนของไซโล Superfly เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าในอนาคตไม่มีใครมาทดแทน Kylian Mbappé ได้นะครับ หรือว่าเขาไม่ย้ายค่ายซะก่อนนะ และนี่คือข้อมูลคร่าวๆของ Mercurial Superfly 8 KM Flame นะฮะ หากใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยในคอลเลคชันนี้ หรือว่าในคอลเลคชันอื่นๆของ Nike ของ Adidas นะครับ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบหรือว่าถ้ามันยาวมากก็จะทำคลิปลงไปเลยนะครับ แล้วก็หากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หรือว่าคลิปก่อนๆต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ใครอยากเก็บรองเท้า Limited Edition รีบเก็บนะครับ แต่ผมไม่ใช่สาย collector แน่นอนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ